สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีสแกนนะครับของ Spender tm สี่สามหนึ่ง dtv เป็นตัวนี้นะครับ Mini Mobile แล้วก็ Spender สี่สามหนึ่ง dtv Plus นะครับก็ทำเหมือนกันนะครับอ่า dtv กับ dtv Plus นะครับก็ สแกนเหมือนกันนะครับ การสแกนนะครับมันก็จะสแกนได้ทั้งสองแบบนะครับก็คือ หนึ่ง อยู่ในโหมด Memory นะครับ สองก็อยู่ในโหมด วี เอฟ โอ แบบนี้นะครับมันก็จะสแกน ได้ทั้งสองแบบนะครับอ่ะผมจะสแกน ช่องโหมด วี เอฟ โอ นะครับวิธีสแกนนะครับให้ทำแบบนี้นะครับให้ท่านกด เอส ซี เนี่ยครับตัวนี้กดไปหนึ่งทีนะครับ ปุ๊บอ่ามันก็จะวิ่งเห็นไหมครับมันก็จะวิ่ง นะครับพอเจอความถี่มันจะหยุดแล้วมันแล้วมันก็จะวิ่งต่อนะครับหยุดสแกนให้ท่านกด พี ที ที หนึ่งทีหรือกด เอส ซี หนึ่งทีก็ได้นะครับอ่ะผมกด พี ที ที หนึ่งทีปุ๊บ นี่คือวิธีสแกน ในโหมด วี เอฟ โอ นะครับ ต่อไปสแกนในโหมด Memory นะครับให้ท่านกด วี เอฟ เอ็ม ตัวนี้ครับปุ๊บ เพื่อจะเข้าโหมด Memory นะครับอ่าอันนี้ผม อ่าบันทึกไว้กี่ช่องเลยสอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะผมบันทึกไว้ทั้งหมดหกช่องนะครับวิธีสแกนก็ทำเหมือนเดิมครับกด เอส ซี หนึ่งทีครับปุ๊บ มันก็สแกนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเห็นไหมครับอ่า นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองวอเข้ามานะครับ อ่าปุ๊บ อ่าเนี่ยครับมันหยุดหยุดแล้วมันก็จะวิ่งต่อนะครับ อ่าสักพักอ่าเห็นไหมครับหยุดมันก็จะวิ่งต่อ อ่าเนี่ยครับหยุด หยุดแล้วมันก็จะวิ่งต่อ ปึ๊บอ่านี่ครับ หยุดสแกนก็ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมนะครับ กด พี ที ที หนึ่งทีครับปุ๊บ อ่านะครับ ทีนี้ถ้าเราจะสแกนอ่า หนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้าอ่าสองสี่หกเราไม่เอานะครับสองสี่หกเราไม่เอา อ่าวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับกดฟังก์ชันตัวนี้แล้วก็กด เอส ซี นะครับ สังเกตตัว S เห็นไหมครับ อ่านนี้สังเกตตัว S เห็นไหมครับบนเลขสองช่องที่สองเห็นไหมครับ ก็คือถ้ามีตัว S เนี่ยครับมีตัว S มันก็คือ หมายความว่ามันจะสแกนนะครับถ้ามีตัว S หมดนี่เห็นไหมมันจะสแกนหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งถึงหกมีตัว S หมดเลย ถ้าเราไม่เอา ไม่ไม่สแกนช่องที่สองนะครับให้เอาตัว S ออกนะครับเอาวิธีเอาออกให้กดฟังก์ชันและกด เอส ซี นะครับฟังก์ชัน เอส ซี อ่าเห็นไหมครับออกไปแล้วเอาสองแล้วก็สี่แล้วทีนี้ครับ สาม สี่อ่าเราไม่เอาสี่นะครับฟังก์ชันเอาเอา S ออกนะครับฟังก์ชัน เอส ซี ปึ๊บอ่าแล้วก็หกนะครับหก อ่าแล้วก็ฟังก์ชัน เอส ซี อ่านะครับตอนนี้มันก็จะสแกนอ่าแค่สามช่องนะครับหนึ่ง สาม ห้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดสแกนปุ๊บอ่าดูนะครับหนึ่ง สาม ห้าเห็นไหมครับหนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้าเห็นไหมครับอ่าวิธีสแกนมันก็ไม่ยากนะครับ หยุดสแกนก็กด เอส ซี หนึ่งทีก็ได้ครับอ่าหรือกด พี ดี ที ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ การสแกนนะครับอ่าก็คือที่ผมทำให้ดูก็คือหยุดและให้วิ่งต่อนะครับก็คือมีสองแบบนะครับหนึ่งเจอความถี่และหยุดแล้วก็ให้วิ่งต่ออ่าพอความถี่อ่าพูดเสร็จมันก็จะวิ่งต่อ กับวิธีที่สองก็คือหยุดแล้วก็คือเจอความถี่แล้วหยุดแล้วหยุดเลยนะครับวิธีเซตค่าให้ทำแบบนี้นะครับท่านจะเลือกแบบไหนนะครับอ่ะกดฟังก์ชันตรงนี้แช่ไว้นะครับปึ๊บนะครับกดเครื่องหมายบวกครับไปเมนูที่สิบเจ็ดนะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเมนูนี้เลยนะครับอ่านี่นะครับสแกน ที โอ นี่ก็คือหมายความว่าหยุดแล้ววิ่งต่อนะครับอ่าถ้าท่านปรับมาโหมดนี้นะครับ ที โอ หยุดแล้วก็จะวิ่งต่ออ่ะไม่ทันนะครับปึ๊บเอาใหม่ครับอ่าถ้าท่านปรับมาโหมดนี้นะครับกดลูกศรขึ้นเนี่ยกดอัพเนี่ยครับปุ๊บอ่ามาโหมด เอส อี เนี่ยครับตัวนี้ เอส อี หยุดแล้วหยุดเลยนะครับตัวนี้อ่าไม่สแกนต่อนะครับอ่าท่านเลือกแบบไหนท่านก็กดได้เลยนะครับอ่ามีสองแบบด้วยกันนะครับอ่าท่านจะเอาแบบไหนนะครับอ่าครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับอ่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ